สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับครูปาในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องใหม่ นั่นก็คือเรื่องสระไอไม้มลายนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้จักสระไอไม้มลายหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักสระไอไม้มลายแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ เข้าใจหลักการอ่านคำที่ประสมพยัญชนะกับสระไอไม้มลายได้ถูกต้อง ด้านทักษะ อ่านออกเสียงคำที่ประสมพยัญชนะกับสระไอไม้มลายได้ และเขียนรูปคำที่ประสมพยัญชนะกับสระไอไม้มลายได้ถูกต้อง ด้านเจตคติ เด็กๆจะมีความใฝ่เรียนรู้และมีความรับผิดชอบค่ะ เพลงสระไอไม้มลาย เด็กๆคนไหนร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะคะ
ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไวใช้สาระไอ ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไวใช้สาระไอ ไส้ ไก่ไส้ไก่ไส้ไก่ก็มีเสียงไอ ไข่ไก่มักมีกำไรทำไรมาไฟห่างไกลใจไหมว่องไวอยากใยทั่วไป ไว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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า เรไรชะไหนเฉื่อยชาเงยใครไถนาใช้สาระไอ ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไวใช้สาระไอ ไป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 ไอ้ ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไว้ใช้สาระไอ ไส้ไก่ไส้ไก่ไส้ไก่ก็มีเสียงไอ ไข่ไก่มักมีกำไรทำไรมาไฟห่างไกลใจไหมว่องไวอยากใยทั่วไป ไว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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า เรไรชะไหนเฉยชาเงยใครไถนาใช้สาระไอ
ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้เรื่องสระไอไม้มลายนะคะ เรามาทำความรู้จักหน้าตาของสระไอไม้มลายกันก่อนค่ะ นี่สระไอไม้มลายหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ได้รู้จักหน้าตาของสระไอไม้มลายไปแล้ว คราวนี้เรามาดูลักษณะของสระไอไม้มลายกันบ้างนะคะ ลักษณะของสระไอไม้มลาย สระไอไม้มลายอ่านออกเสียงว่าไอ สระไอเป็นสระเสียงสั้น ออกเสียงสั้นๆว่าไอ สระไอจะวางอยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้นนะคะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆอ่านผสมคำสระไอไม้มลาย เด็กๆจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นก่อนเสียงสระไอไม้มลาย แล้วตามด้วยเสียงสระไอไม้มลายนะคะ
บทเรียนสระไอไม้มลาย เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
การอ่านแจกลูก การสะกดคำสระไอไม้มลาย สวัสดีค่ะน้องๆคนเก่ง ลองบอกสิคะว่าสระที่เห็นอยู่นี้คือสระอะไรนะ ถูกต้องค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือสระไอไม้มลาย เรามาดูกันนะคะ ว่าคำที่ประสมด้วยสระไอไม้มลาย จะมีการแจกลูกสะกดคำอย่างไร จากตัวอย่างคำต่อไปนี้ ใจ มาจาก สระไอไม้มลาย ประสมกับ พยัญชนะจอ ออกเสียงว่า จอ ไอ ใจ น้องๆลองอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ จอ ไอ ใจ
คำว่าไป มาจากสระไอไม้มลายผสมกับปอปลา สะกดว่า ปอไอ อ่านว่า ไป ไหนลองอ่านพร้อมกันสิคะ ปอไอ ไป
ไต มาจากสระไอไม้มลาย ผสมกับ พยัญชนะตอ ออกเสียงว่า ตอ ไอ ไต ไหนขอเสียงคนเก่งอ่านพร้อมกันอีกทีสิคะ ตอ ไอ ไต เก่งมากค่ะ
ไอ มีการแจกลูกหรือสะกดคำอย่างไรนะ คนเก่งช่วยคิดที มาดูกันนะคะว่าที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่า คำว่าไอ มาจากสระไอผสมกับออ่าง ไม้มลาย สะกดว่า อไอ อ่านว่า ไอ น้องๆลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ อ ไอ ไอ
ไก คำว่าไก หมายถึง ที่สำหรับเหนี่ยวให้ลูกกระสุนลั่นออกไป ใจ คำว่าใจ หมายถึง ด้าย หรือไหม ที่แยกแล้วมัดไว้เพื่อไม่ให้ยุ่ง
ไป คำว่าไป หมายถึง เคลื่อนออกจากที่ ใช้ตรงข้ามกับมา
ไต คำว่าไต หมายถึง อวัยวะภายในสำหรับกลั่นปัสสาวะ
ไอ คำว่าไอ หมายถึง สิ่งที่มีลักษณะอย่างควัน ลอยออกมาจากของที่ถูกความร้อนทำให้ระเหย
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทบทวนการแจกลูกสะกดสระไอไม้มลายกันนะคะ ไก ไก มาจาก สระไอไม้มลาย ผสมกับ พยัญชนะก ออกเสียงว่า กอ ไอ ไก ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ กอ ไอ ไก ใจ ใจ มาจาก สระไอไม้มลาย ประสมกับ พยัญชนะจอ ออกเสียงว่า จอ ไอ ใจ น้องๆลองอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ จอ ไอ ใจ
ไป คำว่าไป มาจากปอปลา ผสมกับสระไอไม้มลาย สะกดว่า ปอไอ อ่านว่า ไป ไหนลองอ่านพร้อมกันสิคะ ปอไอ ไป
ไต ไต มาจากสระไอไม้มลาย ประสมกับ พยัญชนะตอ ออกเสียงว่า ตอ ไอ ไต ไหนขอเสียงคนเก่งอ่านพร้อมกันอีกทีสิคะ ตอ ไอ ไต เก่งมากค่ะ
ไอ มาดูกันนะคะว่าที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่า คำว่าไอ มาจากสระไอผสมกับออ่าง ไม้มลาย สะกดว่า อไอ อ่านว่า ไอ น้องๆลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ อ ไอ ไอ
เป็นอย่างไรบ้างคะ น้องๆทำได้ถูกต้องกันทุกข้อเลยใช่ไหมเอ่ย น้องๆอย่าลืมลองกลับไปฝึกแจกลูกด้วยตนเองนะคะ
ได้เรียนรู้เรื่องสระไอไม้มลายไปแล้ว คราวนี้เรามาฝึกอ่านคำสระไอไม้มลายกันบ้างนะคะ เด็กๆออกเสียงพยัญชนะและสระตามคุณครูด้วยนะ
ฝึกอ่านคำสระไอไม้มลาย เด็กๆคะ พยัญชนะตัวสีน้ำเงินจะแทนอักษรกลาง พยัญชนะสีม่วงจะแทนอักษรสูง ส่วนพยัญชนะสีเขียวจะแทนอักษรต่ำนะคะ เดี๋ยวรอบที่หนึ่งคุณครูจะสะกดให้เด็กๆฟังก่อน แล้วเด็กๆสะกดตามจุดสีแดงในรอบที่สองนะคะ กอไอไก ขอไอไข งอไอไง มอไอไม ตอไอไต วอไอไว รอไอไร หอไอไห มาสะกดเป็นคำมันต่อค่ะ ชอไอชัย ยอโอโย อ่านว่า ชัยโย คำต่อไปค่ะ ฟอไอไฟ ฟออาฟา ไม้โทฟ้า อ่านว่า ไฟฟ้า คำต่อไปค่ะ ทออำทำ มอไอไม อ่านว่า ทำไม รอบที่สองอ่านเป็นคำตามคุณครูนะคะ ไก ไข ไง ไม ไต ไว ไร ไห อ่านเป็นคำค่ะ ชัยโย ไฟฟ้า ทำไม เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องสระไอไม้มลายไปแล้ว คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดสระไอไม้มลายกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดคัดลายมือสระไอไม้มลาย คำชี้แจงให้นักเรียนฝึกคัดลายมือจากบทร้อยกรองไหลเรือไฟ และฝึกอ่านให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ บทร้อยกรอง ไหลเรือไฟ เด็กๆคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูก่อน เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วให้ไปฝึกเขียนคัดลายมือลงในสมุดนะคะ เด็กๆคะ คำที่เป็นสีแดงจะเป็นคำที่ผสมด้วยสระไอไม้มลายนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อน แล้วเด็กๆอ่านตามจุดสีแดงในรอบที่สองนะ งานไหลเรือไฟ งานใต้ธูปเทียน เรือไฟไหลเวียน ใต้เทียนบูชา นำดอกไม้ไฟ เอาไว้ข้างฝา ดอกไม้ไฟฟ้า ใต้ไว้ให้ดี เรือไฟไหลไป ไม้ไผ่แต่งสี ไฟไหม้บางที เมื่อไปไกลตา เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังอีกรอบนึงนะคะ งานไหลเรือไฟ งานใต้ธูปเทียน เรือไฟไหลเวียน ใต้เทียนบูชา นำดอกไม้ไฟ เอาไว้ข้างฝา ดอกไม้ไฟฟ้า ใต้ไว้ให้ดี เรือไฟไหลไป ไม้ไผ่แต่งสี ไฟไหม้บางที เมื่อไปไกลตา คราวนี้เด็กๆไปฝึกคัดลายมือลงในสมุดและฝึกอ่านให้คุณครูฟังด้วยนะคะคนเก่ง เรามาสรุปบทเรียนกันค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปคะ ได้เรียนรู้เรื่องสระไอ ไม้มลายนั่นเอง สระไอไม้มลาย อ่านออกเสียงว่าไอ สระไอเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระไอจะวางอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะต้น แล้ววิธีการเขียนสระไอล่ะคะเด็กๆ เริ่มต้นม้วนหัวเป็นวงกลมจากด้านใน ลากเส้นตรงขึ้นไปพอประมาณ แล้วลากเส้นตรงเฉียงลงมาทางซ้าย แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปตามทิศทางการเขียนนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆอยากอ่านคำที่ประสมด้วยสระไอไม้มลายได้คล่องแคล่วไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากอ่านคำที่ประสมด้วยสระไอไม้มลายได้คล่องแคล่ว การฝึกอ่านประสมคำเป็นพื้นฐานสำคัญในการอ่าน เด็กๆจะต้องไปฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระไอไม้มลายมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะคนเก่ง
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆหมั่นฝึกอ่านเขียน ฝึกประสมคำสระไอไม้มลายให้คุณครูฟังด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ช่วยกดถูกใจ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย